ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <coughs> สำหรับวันนี้ ก็จะได้มาปรารภเรื่องการปฏิบัติเพื่อวิชาสาม ว่าตามหลักสูตรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งสุขาวิปัสสโก สองเตวิโชได้แก่วิชาสาม สามชละพิญโยได้แก่พิญญาหก สี่ปริสัมพิทัปปโตได้แก่ปริสัมพิทายาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสุขวิปัสสโก เป็นการปฏิบัติเพื่อใช้อารมณ์คิดมากที่สุด เพราะว่าใช้อารมณ์คิดควบคู่กันไปกับการพิจารณา ขณะใดที่จิตยังทรงอยู่ในอารมณ์คิดที่เราต้องการ ขณะนั้นก็ชื่อว่ามีสมาธิ และก็สมาธิของสุขวิปัสสโก ขณะที่ใช้อารมณ์คิดนั้นเมื่ออารมณ์คิดทรงจิตได้ถึงปฐมฌาน คือว่ามีอารมณ์ทรงตัวไม่รำคาญในเสียงที่แทรกเข้ามาในระหว่างคิด จิตทรงตัวอยู่ได้ตามสบายตามอารมณ์ที่ตั้งใจไว้ กำลังจิตตอนนี้ท่านกล่าวว่าสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเป็นพระโสดาบันได้ แล้วก็เป็นพระสกิทาคามีก็ได้ แต่ว่าตอนที่จะเป็นอนาคามีนี้องค์สมเด็จพระจินสีตรัสว่าพระอนาคามีเป็นผู้มีอธิจิต ก็ต้องสามารถทำกำลังจิต ทำลายรากฐานของความรักในกามารมณ์ เลิกความโกรธความพยาบาทด้วยกำลังของฌาน แต่สำหรับท่านสุขวิปัสสโกท่านทำไปบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นฌาน เพราะทำไปทีละขั้นทีละตอนทำไปทีละเล็กละน้อยใช้อารมณ์พิจารณามาก เมื่อจิตใจของท่านยับยั้งตั้งอยู่ก็มีกำลังพอสามารถจะตัดกามฉันทะได้ และตัดปริฆะคือความกระทบกระทั่งจิตได้ จิตก็สามารถเป็นอนาคามีได้ พอมาว่าเป็นวาระถึงพระอรหันต์ตอนนี้ก็เป็นจริยาที่เก็บเล็กเก็บน้อย <coughs> เมื่อเป็นอารมณ์ที่เป็นอนุสัยความจริงอนุสัยนี่เป็นอารมณ์เบาๆแต่ได้ว่าเหมือนกับคนไล่จับยุง การสู้กับช้างมีเป้าใหญ่สามารถทำลายชีวิตได้ ไม่ยากนัก แต่ว่ายุงเป็นเป้าเล็ก อันตรายจากยุงน้อยก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราฆ่ายุงได้ยาก ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดด้านอนุสัยก็เช่นเดียวกัน แต่อาศัยท่านสุขวิปัสสโกที่มีอารมณ์มั่น ในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไม่ท้อถอย ในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ รวมความว่าพระอรหันต์ท่านขั้นสุขวิปัสสโก ก็จะต้องมีอารมณ์ถึงฌานสี่เหมือนกัน แต่ถ้าว่าเป็นอารมณ์ฌานที่ค่อยๆมาทีละน้อยละน้อยไม่ยากไม่ลำบากไม่ต้องเคร่งเครียดนัก เพราะค่อยๆทำไปตามลำดับทีละนิดทีละหน่อย กำลังจิตก็มีกำลังสะสมกันทีละน้อยละน้อยจนถึงฌานสี่ และว่าจริยาที่จะเข้าฌานออกฌานได้ตามอัธยาศัยย่อมเป็นไปได้ยาก เพราะว่าท่านทำเพียงมีจิตตกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร หลังจากนั้นก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาขันธ์ห้าเพื่อความอยู่เป็นสุข อันนี้เป็นจริยาของท่านสุขวิปัสสโก สำหรับท่านที่ปฏิบัติในเตวิโชคือลักษณะของวิชาสาม อารมณ์ความเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ อาตมาจะของดไว้ ไม่กล่าวเพราะว่าอารมณ์ความเป็นอรหันต์ก็เหมือนกัน กับท่านสุขวิปัสสโกว่าการตัดอารมณ์ก็มีท่านสุขวิปัสสโกเป็นพื้นฐาน นี่สำหรับท่านเตวิโชริชยะจละพิญโยนี่ ท่านก็ใช้อารมณ์เฉพาะ คือว่าอารมณ์เฉพาะที่เรียกว่าต้องการจะได้ทิพยจักขุญาณกับปุเพนิวาสานุสติญาณ แต่ญาณทั้งสองนี้ต้องได้ก่อนที่จะเป็นพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันก่อนได้ญาณนี้ก็เป็นอันว่าไม่ต้องได้กันต่อไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลักษณะของทิพยจักขุญาณก็ดีปุเพนิวาสานุสติญาณก็ดีเป็นวิสัยของโลกีวิสัยเรียกว่าฌานโลกี นี่ในหนึ่งที่เรียกกันก็เรียกกันว่ากีฬาสมาธิ ไม่ใช่เนื้อแท้ในหลักสูตรที่เราจะเข้าตัดมรรคตัดผล ถ้าบังเอิญไม่ได้มรรคได้ผลเสียก่อนแล้วเรื่องกีฬาสมาธิก็ไม่ต้องทำกัน เมื่อขืนทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาเปล่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกวิสองในวิชาสามคือทิพยจักขุญาณกับปุเพนิวาสานุสติญาณ ต้องใช้กำลังสมาธิสูงมาก เรียกว่าสมาธิมีกำลังหนัก ต้องมีความเข้มข้นในการเจริญฌานสมาบัติ มิฉะนั้นแล้วผลก็จะไม่มีแก่ผู้ใดเลย เป็นอนุว่าขอเริ่มต้น ในการฝึกทิพยคุยานกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้จะพูดตามแบบก่อน ตามแบบก็คือว่า ท่านบอกว่าคนที่จะฝึกทิพยคุยานถ้าเป็นอาธิกรรมิกะบุคคล คำว่าอาธิกรรมิกะบุคคลหมายความว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยคุยานมาเลยในชาติก่อน เป็นคนใหม่แท้ๆในชาติปัจจุบัน ท่านได้เริ่มทำแบบนี้ ตอนนี้ก็พูดกันถึงคนมีสมาธิแล้ว ไม่ใช่ไปย่ำตอกมาตั้งแต่อารมณ์ฟุ้งซ่าน เรื่องการกำจัดอารมณ์ฟุ้งซ่านได้พูดมาแล้วตอนหนึ่ง คัดเศษหรือว่าเทปมีอยู่แล้ว ถ้ามีความสนใจก็ไปหาเอาที่นั่น เราจะทำอะไรก็ตามจะเข้าฌานสมาบัติอะไรก็ตามมันอยู่ที่อารมณ์ฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านเท่านั้น ว่าวิธีแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เป็นการแก้ไม่ยากทำง่ายๆถ้าสนใจจริงๆประเดี๋ยวมันก็ได้ มันอยู่ที่กำลังใจอย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์ หรือว่าไม่ใช่อยู่ที่หลักวิชาการสอนอะไรมากนัก หลักวิชาพระพุทธเจ้าให้มาแล้วครบถ้วน ครูบาอาจารย์แนะนำมาแล้ว แต่เราไม่เอาจริงสักอย่าง อะไรมันจะได้ เป็นอันว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งพูดกันถึงว่าแก้อารมณ์ฟุ้งอารมณ์ซ่านอารมณ์ไปทางไหนแต่ไปทางไหน ถือว่าเป็นนักเรียนที่เริ่มเข้าประถมปีที่หนึ่งแล้ว เรื่องการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านนั้นเป็นเรื่องของอนุบาลเท่านั้น ประถมปีที่หนึ่งที่จะเข้าก็คือเข้าทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้เหมือนตาทิพย์ ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์รวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามีความรู้เหมือนตาทิพย์ นี่การจะสร้างอารมณ์ความรู้เหมือนตาทิพย์เขาทำกันยังไง นี่วันนี้สอนตามแบบ พระพุทธโฆษาจารย์ท่านตรัสท่านกล่าวไว้ว่า ให้ใช้กสิณสามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกสิณสามอย่างนี้ คือหนึ่ง เตโชกสิณ ได้แก่การเพ่งไฟ สองโอทาตกสิณ ได้แก่การเพ่งสีขาว สามอาโลกสิณ ได้แก่การเพ่งแสงสว่าง นี่ตามแบบ นี้คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความว่าจำ ก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เข้า ท่านก็ไปนั่งจ้องไฟเพ่ง ต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้ำตาไหลแสบตา นี่เป็นอันว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆและตามที่เขากล่าวกันบอกว่าเถนตรง ไม่คดไม่โค้งตรงเด แต่ว่าตรงเดในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมาย เป้าหมายจริงๆคำว่าเพ่งในที่นี้แต่หมายความให้ลืมตาดูแสงไฟ แล้วก็จำลักษณะของไฟไว้ไม่สนใจกับเปลว ดูว่าแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตา หลับตานึกถึงภาพของแสงไฟ ถ้าภาพของแสงไฟเลือนลางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพ่งจนน้ำตาไหลดูประเดี๋ยวเดียวมันก็จำได้ แล้วก็นึกถึงภาพแสงไฟ จนกระทั่งแสงไฟปรากฏอยู่กับใจ เราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตาม ความจริงแสงไฟในขณะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นอยู่เสมอ นึกขึ้นมาอะไรนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยู่เป็นปกติไม่ใช่ติดตา แต่ว่าศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามันติดใจ ใจนึกเห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าเราจะดูไฟ มันไม่ถนัด เราจะดูสีขาวถนัดกว่าก็ใช้ได้ ลักษณะอาการที่จะทำเป็นสะดึงอะไรต่ออะไรอาตมาไม่ขออธิบาย เพราะเห็นว่าไม่มีความจำเป็น ท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนัก ท่านอยากจะดูไฟไฟเทียนไฟคบเพลิงไฟตะเกียงท่านก็ดูของท่านส่ง คือไม่หารตามแบบตามบับก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางกันอยู่นั่น เรื่องตั้งท่ามากที่มันหากินยาก นี่สมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบสีขาว แล้วก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโหลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวก็แล้วกัน จิตก็จำภาพสีขาวและในลักษณะเดียวกับ การเพ่งไฟ อย่าไปจ้องเป่งเอาซะจนกระทั่ง ไม่กระพริบหูไม่กระพริบตาและน้ำตาไหลแสบตาใช้ไม่ได้เขาดูพอจำได้แล้วก็หลับตานึก นี่ถ้าสีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้ แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไป ว่าอะไรมันสว่างยังไงมันนั่งจ้ำจี้จ้ำไชมันก็เด็กมา 2-3 วันมันก็เต็มที เป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสิณสามรายการเป็นกสิณพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิพยจักขุญาณ ในเวลาปฏิบัติกันเขาทำยังไง ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนัก สำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดี จำภาพสีขาวก็ดี จำภาพแสงสว่างก็ดี เวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติ เดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยหรือว่ามีคนพูดคุยด้วยก็ช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติ อย่างนี้ชื่อว่าอุปจารสมาธิ เริ่มเป็นอุปจารฌาน พออุปจารสมาธิเข้ามาถึงจิต อาตมาจะไม่บอกแสงสีว่าแสงแพรวๆเป็นประกายระยับความจริงมันไม่มีความจำเป็นนัก ความจำเป็นมีอยู่อย่างเดียวว่านึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่า ถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นาน เรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสำคัญ ถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานญาณที่เราจะพึงรู้ ที่เรียกว่าทิพยคุยานมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกัน พูดกันคำหายไปเสร็จแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ ภาพที่หายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตก ฉะนั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัว เอารูปคำก็ได้ มานั่งชักคิดว่าชั่วระยะ10 เมตรของรูปคำ หรือว่า20 เมตรของรูปคำเบอร์30 เมตรของรูปคำ หรือว่า108ของรูปคำก็ตาม อันดับแรกควรจะใช้น้อยๆก่อน นึกจับภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจ ถ้าภาพสีไฟภาวนาว่าเตโชกสินัง ถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาว่าโอทากสินัง ถ้าภาพแสงสว่างก็ ภาวนาว่าอาโลกสินัง ภาวนาไปจบบทหนึ่งก็ชักรูปคำเม็ดหนึ่ง เราคิดว่าในโลกระยะรูปคำ10 เม็ดนี่หรือ20 เม็ดหรือ30 เม็ดก็ตามใหม่ๆเอาน้อยๆเราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนิมิตที่ปรากฏ คำว่าภาพนิมิตนี่หมายความว่าภาพที่เราดูเห็นไว้เราจำไว้ นั่นก็โปรดทราบดีว่าสมมติว่าเราเพ่งเราตั้งใจจะจับภาพแสงไฟ ถ้าบังเอิญภาพแสงสว่างหรือว่าภาพขาวเข้ามาแทนที่ต้องตัดทิ้งไปทันที หรือว่าภาพอื่นปรากฏมันชัดกว่าต้องตัดทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่ากสิณโทษ ได้ขืนไปยุ่งกับมันเข้าก็แสดงว่าจิตของเราไม่ทรงตัวหาสัจธรรมไม่ได้ ไม่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะภาพนั้นภาพอื่นมาเราไม่เอา นี่ต้องจำให้ดี ไม่ใช่ว่าภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆเห็นสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วไปยุ่งกับสี นี่การทำอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของความดีมันเป็นเรื่องของการกระทำที่ผิดเป้าหมายผลมันจะเกิดได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นได้อย่างผิด มันไม่ใช่เกิดแบบถูกมันเกิดแบบผิด นี่การตั้งเวลานี่เป็นเรื่องของสำคัญ ใหม่ๆเอาแค่สักลูกคำ5 ลูกก็อย่างดี ต่อไปเมื่อความชำนาญนั่นก็แค่10 ลูก20 ลูก30 ลูก40 ลูก50 ลูก ถึง180 ลูกให้จิตทรงตัว นี่ถ้าจิตทรงตัวได้แบบนี้แล้วเอาสัก10 นาทีนะสมมติเอา ว่าถ้าเราตั้งอารมณ์นึกถึงภาพไฟภาพ สีขาวภาพแสงสว่างก็ตาม ถ้าจิตทรงอารมณ์ได้สัก5 นาทีถึง10 นาทีอารมณ์จิตของเราไม่เคลื่อนจากภาพนั้นภาพปรากฏอยู่กับจิตเสมอ แต่นักปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะคุยให้ฟัง เขาทำกันแบบนี้ เวลาเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในใจเขานึกเห็นอยู่ตลอดเวลา พระเวลาเดินไปบิณฑบาตเขาก็นึกเห็นไปตั้งแต่ไปจนกระทั่งกลับ เวลาจะเดินไปธุระที่ไหนนั่งรถไปธุระที่ไหนเห็นภาพนั้นตั้งแต่ไปยันกลับ ว่าขณะใดที่ว่างจากกิจที่เพิ่งพูดกันคุยกันและทำธุระ ขณะนั้นจิตเห็นภาพนั้นทันที นี่จิตต้องคล่องและต้องทรงอย่างนี้ จึงจะได้ดีนะไม่ใช่ได้เลว นี่เราทำเอาดีกันเราไม่ได้ทำเอาเลวกันแต่ความจริงมันของทำไม่ยาก นี่ว่ากันตามแบบ เมื่อภาพนั้นปรากฏกับจิต ตามความประสงค์ตามเวลาที่เราต้องการ นี่ตามแบบที่ท่านพุทธโฆษาจารย์ท่านตรัสไว้ ท่านบอกว่าถ้าเราต้องการเห็นนรก คำว่าในวิสุทธิมรรคว่าจงเพิกภาพนี้ให้หายไปขอภาพนรกจนปรากฏแทน แต่ว่าตามตำรามันก็ยาวเหยียด พอจิตจับภาพดีภาพแจ่มใสไอ้ภาพนี้เป็นเครื่องวัดกำลังใจ ถ้าเราจะเห็นเราจะรู้สิ่งที่เราต้องการได้ระดับไหนไม่ขึ้นอยู่กับภาพนิมิตที่เราต้องการนั่นเองที่เราสร้างขึ้น ถ้าภาพนิมิตนั้นชัดเพียงใดสิ่งที่เราต้องการเห็นมันก็ชัดเพียงนั้น สำหรับฌานโลกี ถ้าจะชัดอย่างดีที่สุดก็เหมือนกับอากาศขมุกขมัวเวลาใกล้ค่ำ ซึ่งว่ามีกำลังไม่สูงอะไรเลย มีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เป็นอันว่าตอนนี้เราก็เข้าใจ แต่หากว่าเราต้องการจะเห็นภาพนรกหรือภาพสวรรค์คนตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหน เขาก็ทำแบบนี้ เอาจิตจับภาพนิมิตให้ทรงตัว แล้วก็นึกถึงภาพที่เราต้องการจะเห็น ภาพนั้นจะปรากฏแทน แต่ว่าอย่างนี้รู้สึกจะยุ่งยุ่งสักนิด นี่ตามแบบ ถึงว่าจะยุ่งก็ต้องทำนี่การเห็นถ้าจะถามว่าตรงตามความเป็นจริงไหม อันดับนี้เรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจของเรา ว่าใจของเราเวลาที่เราทรงสมาธิเนี่ยเราทิ้งอุปาทานหมดหรือเปล่า ถ้าเราทิ้งอุปาทานหมด เราก็เห็นภาพนั้นได้จริง ถ้าอารมณ์อุปาทานคือสมมติว่าเขาเคยเห็นภาพเขียนจากเทวดาจากฝาผนังโบสถ์ เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีผ้านุ่งเรียบร้อย แต่ถ้าว่าไม่มีเสื้อใส่ ภาพที่จำได้แบบนี้เป็นภาพอุปาทาน ถ้าเวลาเราต้องการเห็นเทวดาเทวดาก็ปรากฏ มีผ้าเรียบร้อยแต่เสื้อไม่มีใส่มีเสื้อวานสองเส้นคล้องมาเหมือนกับภาพเขียน นี่เทวดานะถ้าทางนางฟ้ามาในภาพแบบนั้นแล้วก็ยุ่ง พระหนุ่มๆและจีวรร้อนเป็นไฟระวังให้ดีนะ นี่เรื่องของอุปาทานเทวดานั้นสวยนางฟ้าสวย ถ้าสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นสมมติว่าปรากฏว่ามีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆความจริงก็น่าจะเกิดแบบนั้นเพราะเราเคยเห็นแบบนั้น ถ้าเทวดาท่านมาจริงๆอาจจะต้องแสดงแบบนั้นเพื่อให้เราเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดา ทีนี้ถ้าบังเอิญเห็นแบบนั้นแล้วเราก็ต้องรวบรวมกำลังใจให้ทรงตัว ว่าถ้าท่านเป็นเทวดาจริง สภาวะแห่งความการแต่งตัวของท่านมีสภาวะเป็นยังไงคือหมายความไอ้สภาวะนี่มันยุ่งอดพูดไม่ได้ ถามว่าตามปกติท่านแต่งกายเป็นยังไงขอได้โปรดแต่งตามนั้น ภาพนี้เป็นภาพเขียนที่ติดตามมาติดใจมา ไม่ขอยอมรับนับถือ ถ้าเป็นเทวดาจริงขอให้แสดงภาพจริงของท่านให้ปรากฏ และจิตใจก็ทรงอารมณ์ไว้ตามเดิม เท่านี้เอง สภาวะแห่งความเป็นเทวดาของท่านก็จะปรากฏตามความเป็นจริง นี่เรื่องกำลังใจก่อนที่จะกำหนดรู้นี่เป็นเรื่องสำคัญ นี่การทำอย่างนี้ได้ท่านเรียกว่าทิพยคุยาน คือทิพยคุยานนี่มีประโยชน์ ความจริงวิธีปฏิบัติก็ไม่มีอะไรยาก เป็นของธรรมดาธรรมดาที่เราสามารถจะชนะอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตได้ที่อย่างเดียว เราไม่ซ่านมันทั้งหมดนะซ่านในด้านความรักในกามารมณ์เราก็ไม่ซ่าน ซ่านในด้านความโกรธความพยาบาทเราก็ไม่ซ่าน ซ่านในการง่วงเหงาเหานอนเราก็ไม่ซ่าน สร้างคิดถึงอารมณ์ภายนอกเราก็ไม่ซ่าน ซ่านไม่ได้ในความสงสัยเราก็ไม่ซ่านปักมันตรงเข้าไว้ สร้างกำลังใจปักตรงดิ่งในอารมณ์ที่เราต้องการในนิมิตที่เราต้องการ นี่ความจริงมันก็แค่นี้ ไม่เห็นจะมีอะไรมากไม่มีอะไรหนัก สำหรับท่านที่บอกว่าทำไม่ได้ ความจริงการทำแบบนี้มันลงทุนสักเท่าไหร่ ถ้าเราจะเอากันจริงๆแล้วก็ครั้งละ5 นาทีพอ นั่งจับภาพไฟก็ดีภาพสีขาวก็ดีภาพแสงสว่างก็ดี ลืมตาดูอารมณ์จับอารมณ์ให้ทรงตัวให้ได้ภายใน5 นาทีจะไม่ยอมให้จิตหลีกเลี่ยงไปสู่สภาวะอย่างอื่น เรื่องสภาวะนี่ชอบพูดนัก ใครก็จะรู้เรื่องไอ้ที่ก็รู้ก็มีไม่รู้ก็มี เป็นอันว่าไม่ยอมให้จิตจับอารมณ์อื่นไปขาดให้จิตมันทรงตัวอยู่ตามนั้น นี่มันขึ้นอยู่แก่กำลังใจอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยเป็นของยากของลำบาก แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้นี่มองดูนาฬิกา เวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดเสร็จแล้วนี่ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดานั่งท่านผู้นักปฏิบัติทุกท่าน ว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงบรรลุธรรมนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี